หลุมเยอะครับ คุณปู่ก็ กำลัง คลานมานะครับ210ครับ <coughs> นี่ก็ไม่เคยขาดครับถ้ารถไม่พังครับ คุณปู่บอกว่า ชอบหาตังค์นะครับ ร็อกกี้ครับ โอ้ วันนี้ก็วิ่งกันหลายคันครับ ระยะทางค่อนข้างไกลหน่อย ค่อยๆมาครับ ฝุ่น เยอะมากครับ ตรงนี้จะเป็น ไร่อ้อยเก่าครับแล้วดินทราย ค่อนข้างเยอะครับ อีซูซุครับเดก้านะครับ เมื่อวานก็ มาวิ่งครับคันนี้ ตามมาด้วยฮีโน่นะครับ น่าจะอยู่แถวนี้ครับรถคันนี้ ถ้าดูจาก การติดสติกเกอร์ติดฟิล์มครับ น่าจะเป็นรถเดิมนะคันนี้ โอ้อันนี้ฮีโน่ครับเนี่ย โอ้ ช่วงล่างก็เล็กๆครับคันนี้ อันนี้ก็ 6 SD นะครับเครื่องยนต์ น่าจะ320ครับตามหัว เบียดกันเลย อ่ะถอยมาครับ โอ้ ดำขึ้นเร็วอยู่นะ โอ้ฝาท้ายไม่เปิดครับ กับบานี่เสริมด้วยไม้ไผ่นะครับ ของเขาเสริมด้วยเหล็กอันนี้เสริมด้วยไม้ไผ่ <laughs> ครับเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณ น่าจะเป็น175 185ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ครับ คือฝาท้ายมันค้ำครับ ฝาท้ายค้ำ <laughs> ดูคันนี้ครับ คันนี้สโลกลางครับ ช่วงล่างใหญ่ๆครับคันนี้น่าจะ ซูโม่ครับ เอาลูกลังนะครับมาเท โอ้ดูกระบะครับสามารถแบกอ้อยได้ด้วยนะครับ น่าจะ EM 100ครับเครื่องยนต์ โอ้ฮีโน่เก่าเยอะนะนี่แถวนี้ ดินหินไม่ค่อยไหลครับ ออกแปด คันนี้ก็มาอีกคันนึงครับ นี่เพิ่งมีฟูโซ่ เข้ามาครับ โอ้ โห หลบรถก่อน นี่เขาเปลี่ยนหัวมานะครับ ท่ออย่างโหดครับคันนี้ ส่งท้ายครับ คันหนึ่งก็เข้ามาครับ รถวิ่งก็เยอะครับวันนี้ อธิบายไม่ค่อยถูก <laughs> คันนู้นก็หลงนะครับ ไม่รู้ว่า ตัวไหนครับ อันนี้เหมือนจะ195ครับ หรือว่าผมดูผิด ไม่แน่ใจ เราไม่เห็นนะครับ รถก็มาเรื่อยๆครับไม่ขาดสาย นี่ก็รถไถครับ เดี๋ยวแกดันนี่โอ้จนตัวเอียงแล้ว แกตัวเล็กนะครับ เวลาเหยียบ ก็จะเหยียบไม่ถึงครับเหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์นะครับ แดดก็ค่อนข้างร้อนครับวันนี้ ร้อนมาก